ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถสวยๆ มาแนะนำกันอีกแล้วค่ะเพื่อนคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากได้รถสวยๆ สักคันนะคะ ต้องคัดด้วยคุณภาพพรีเมียมนะคะ นึกถึงพลอยได้ค่ะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ ส่งไปหลายจังหวัดแล้วนะคะ ลูกค้าพลอยอยู่ให้ทั่วไทยเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่เป็นสายลุยค่ะ เพราะคันนี้เป็น Fortuner V โฟร์ Wheel นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ Sigma โฟร์ นั่นเอง ได้รถปี สองพันสิบหก นะจ๊ะ คันนี้ได้สีเทาดำ สวยๆ เดิมๆด้วยนะคะ และคันนี้ค่ะมาจัดยางให้ชุดใหม่เลยนะคะ ยางนิโตะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคันนี้กันแบบละเอียดเลยดีกว่านะคะ Fortuner V โฟร์ Wheel สองจุดแปด รถปี สองพันสิบหก นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ เป็น สองจุดแปด ดีเซลนะคะ ขับ สี่ Sigma โฟร์ นะคะ ได้รถสีเทาดำ หน้าเล่มเทานะคะ กระจังหน้าโครเมียม ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daylight นะคะ ได้ไฟ bi-beam แอล อี ดี นะคะ ในส่วนด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของล้อจะได้ล้ออัลลอยนะคะ เป็นล้ออัลลอยสลับ two-tone ล้อเดิมๆเลยค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีนิโตะจัดไว้ให้หนึ่งชุดแล้วนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นมือจับโครเมียมด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับด้านหลังนะให้ดูกัน นี่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ ตัว Sigma โฟร์ อย่างเงี้ย ตรงรุ่นเลยนะคะ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่าง กล้องด้านหลังมีมาให้ แตะปุ่มยาง ประตูท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้าให้เพื่อนๆเลยนะคะ นี่สามารถแตะตรงนี้นะคะ อ่ะ นี่นะคะ ก็สามารถนะคะ วางของนะคะในห้องสัมภาระได้เลยนะคะ สะดวกรวดเร็วดีนะคะ เบาะสามารถพับราบแล้วก็แขวนขึ้นได้เป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner สไตล์ของ Fortuner เลยนะคะ รถที่ไม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ น็อตเดิมๆ ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมแบบนี้นะคะ และภายในก็สะอาดสะอ้านค่ะ พูดได้เต็มปากว่าพรีเมียมจริงๆนะคะ ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงทุกที่นั่งเลยนะจ๊ะ ป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับภายในนะคะที่นั่งของผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะสำหรับภายในตัว Sigma โฟร์ สองจุดแปด นะคะ เขาก็จะได้เบาะสีครีมอ่อนๆ เป็นสีคาราเมล สีเหมือนเค้กอะทุกคน <laughs> สวยมากๆ สะอาดมากๆนะคะ รถไม่สวยไม่หอมนะคะ พลอยไม่ขายทุกคนค่ะ นี่คือรถที่คัดคุณภาพพรีเมียมได้รถเหมือนใหม่ทุกคันนะคะ ด้วยความตั้งใจแบบนี้มาให้ค่ะ และคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่นั่งของคนขับนะคะ ได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แปดทิศทางแบบนี้มาให้ เบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันมาให้เลยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวพลอยเอาป้ายราคาวางไว้ให้ด้านบนตรงนี้แล้วนะคะ อ่ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ ได้รถปี สองพันสิบหก นะคะ ที่ไมล์น้อยวิ่งไปนะคะ แค่แสนสามถือว่าเป็นไมล์ที่วิ่งไปปกติเลยนะคะ ขึ้นรถมาแล้วก็ปรับเบาะนั่งให้สบายที่สุดนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าสะดวกสบายสุดๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวสตาร์ทกัน เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ตรงนี้ได้เลยนะคะ และนี่คือพลังความแกร่งของ Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะคะ เครื่องเขาดีจริงๆ ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ มือจับด้านบนนะคะ เป็นรอยแบบว่าเป็นแบบวัสดุที่แข็งแรงนะคะ เป็นสีดำแบบใสๆแบบนี้นะคะ จริงๆตรงเนี้ยถ้าเป็นหนังอ่ะจะลอกเปื่อยง่ายมากนะคะ แต่นี่ดีที่เขาทำแบบนี้มาให้ รถถึงยังดูสวยใหม่อยู่เลยค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ Paddle Shift Cruise Control Speaker รับสายวางสายมีให้ครบแล้วนะจ๊ะ จอตรงกลางนะคะ จอตรงกลางก็เป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ เพื่อนสามารถเข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบ มีเมนูต่างๆอยู่ตรงนี้ให้แล้วนะคะ มาดูในส่วนของกล้องหลังกัน กล้องหลังก็คมชัดแบบนี้ มาพร้อมกับเลนส์นำสายตาด้วยนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ ให้ดูกันมีระบบนำทาง Navigator มาให้ด้วยนะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของแอร์ที่เป็นแอร์ดิจิตอลสามารถกดปุ่มและมีตัวเลขแสดงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะฟังก์ชันนะคะในการขับสี่ Sigma โฟร์ เขาอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆแล้ว คอนโซลลายไม้ที่วางแก้วสวยๆ Eco Mode Power Mode อยู่ตรงนี้นะคะ ได้ขับเกียร์ธรรมดา ไม่ใช่สิ เกียร์ออโต้นะคะที่ไม่ธรรมดา นะคะ ก็มีเกียร์ D ถึงเกียร์ S แบบนี้มาให้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ book service ติดรถมาให้ภาษีพรบต่อให้นะคะ ทุกอย่างอยู่ในแพ็กเกจ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่างนะคะ และคันนี้พิเศษเลยนะคะ ราคาที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ รถปี สองพันสิบหก นะคะ ได้เครื่องยนต์นะคะ สองจุดแปด นะคะ ตัว โฟร์ wheel Sigma โฟร์ นะคะ ได้ไปคือคุ้มๆแน่นอนนะจ๊ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีนะคะ ทุกอย่างอยู่ในแพ็กเกจค่ะ ถ้าอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของคันนี้ค่ะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ